เรามาพูดคุยขัดเกลานิสัยในตัวนักกีฬา นักกีฬาทุกคนหรือใครก็ตามที่ฟังคลิปนี้เวลาเราอยากขัดเกลาตัวเองให้มีนิสัยที่ดีในปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นี้สามารถทำได้ แต่ นิสัยมันก็เหมือนสนิมเหมือนเหล็กเวลามันขึ้นสนิมใช่ไหมคะ ถ้าเราเคาะมันสักหน่อย มันก็ ล้างมันสักหน่อย ขัดไว้สักหน่อย มันก็จะดูใหม่ มันก็จะดูว่าดูดีขึ้นดังนั้นถ้านักกีฬาวันนี้อยากจะขัดเกลา ตัวเอง จากนิสัยที่ดีบ้างเป็นนิสัยที่ดีขึ้น เราทำได้ไหม เราทำได้ เราก็นึกถึงเหล็กที่ขึ้นสนิม สนิมมันมีเยอะละ ถูกต้องไหมคะ ถ้ามันเยอะแล้วมันจะเคาะยาก แต่ถ้ามันถูกล้างทุกวันเคาะทุกวันมันก็ไม่เกิดสนิม ถูกต้องไหม ดังนั้นเราต้องเกลามันบ่อยๆ ขัดมันบ่อยๆ ยังไงสนิมมันก็จะไม่ขึ้นแน่นอน นิสัยเราก็จะดีขึ้นเช่นกัน ดังนั้นวันนี้เราจะมาขัดเกลานิสัยอะไรบ้าง อันแรกเลยคือนิสัยในเรื่องของสุขภาพ ดังนั้นขัดเกลาเลยว่าเราลองดูซิว่า ในเรื่องอาหารการกินเราเป็นนักกีฬาเราบริโภคอาหารอะไรที่มันดีต่อสุขภาพที่มันดีต่อการที่เราจะเป็นนักกีฬาในการฝึกซ้อมโปรตีนเราถึงไหมวิตามินเราได้ไหมผักเราโอเคหรือเปล่าอันนี้คุณจะต้องสำรวจตัวเองนะคะแล้วรูปแบบของการฝึกในเรื่องของ ทั้งเรื่องของ เอ่อร่างกายความแข็งแรงของร่างกายความแข็งแกร่งของด้านจิตใจมีไหม อันนี้เราต้องสำรวจและตรวจสอบถ้าใครขี้เกียจและยังไม่ได้ทำการสำรวจเรื่องนี้ระวังสนิมจะขึ้นกับตัวคุณอันที่สองขัดเกลาเรื่องเวลาค่ะแน่นอนนักกีฬาคนไหนที่บอกว่าไม่มีเวลานักกีฬาคนไหนที่บอกว่าขี้เกียจนักกีฬาคนไหนบอกว่าเออมันมันฝึกมากเกินไปแล้ว คุณกำลังจะ ดูว่าสิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณคิดมันเป็นข้ออ้างหรือเป็นสิ่งที่คุณกำลังอยากจะขัดเกลานิสัยที่ ดีบ้างให้ดีขึ้นคุณจะเอาแบบไหนดังนั้นเราก็จะต้องมาเริ่มเคาะสนิมของตัวเราเองถูกต้องไหมคะว่า เราจัดการ เรื่องเวลาในการดูแลตัวเองดีไหมเรื่องเวลาในการฝึกซ้อมดีไหมเพราะมันเป็นสิ่งสำคัญของการไปสู่ ความสำเร็จบนเส้นทางของการเป็นนักกีฬา อันที่สามเรื่องที่คุณจะเกลาและเคาะคือ ความเครียดความกังวลมันมาจากสิ่งที่ทำให้เราซ้อมผลการซ้อมผลการเล่นผลการแข่งขันมันไม่มีประสิทธิภาพเพราะอะไร เวลาเราเครียดหมายความว่าเรากำลัง คิดถึงสิ่งที่มันผ่านมาละ แล้วมันเป็นภาพจำแล้วทำให้คุณไปต่อไม่ได้คุณก็เลยรู้สึกแบบ ผลงานไม่ดีขึ้นมาหรือบางคนรู้สึกกังวลรู้สึกกดดันตัวเอง ใช่ไหมคะไปคิดถึงสิ่งที่อนาคตยังมาไม่ถึงฉันจะทำได้ไหมแล้วจะทำดีไหมแต่ไม่ได้มองว่าข้างหน้าตรงนี้ฉันเป็นยังไงดังนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะคุณต้องสำรวจเพื่อขัดเกลาสนิมในตัวเองเคาะมันบ่อยๆเรียนรู้มันบ่อยๆและพัฒนามันบ่อยๆสิ่งเหล่านี้เราจะเป็นนักกีฬาที่มีความสุขและสนุกใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ที่ YouTube Channel ดร.วาว Sport Expert แล้วพบกันค่ะ